สวัสดีครับช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวครับวันนี้นะครับผมมาแบบ โอ้ไม่อยากจะพูดเลย เนาะ นั่นก็คือนะครับมันจะเป็นอุทาหรณ์ สำหรับบุคคลซึ่งใช้รถนะครับโดย การเผลอเลอหรือว่าความไม่รอบคอบนะครับเหมือนผม เห็นไหมครับ โปนจงโปงเลย นี่เห็นไหมเครื่องไม่มีเลยเครื่องมันไปไหนครับผม นั่นก็คือผม เตรียมรถที่จะไปนะครับแล้วผมก็มาเปิดฝาน้ำหม้อน้ำเปิดฝามันออกก็เติมน้ำลืมปิดครับผมขี่ไป ประมาณ10 กว่ากิโลครับเครื่องน็อกเลยระเบิดเลยครับเครื่องนี่ครับ เนี่ยโอ้ระวังครับเป็นอุทาหรณ์สอนใจด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูเครื่องมันเป็นยังไง นี่ดูเอาพี่น้องเอ้ยกองเอเล่อยู่นี่ ช่างบาสกำลังนะครับเอาออกอยู่ เนาะ นี่เห็นไหมครับเนี่ยจากมันวิ่งอยู่ดีๆครับก็มากองเอเล่อยู่ นี่ แล้วก็สำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่หาอะไรยากมากเลย เป็นอุทาหรณ์นะครับเป็นอุทาหรณ์สอนใจสำหรับคนที่ ดูแลรถรักรถนะครับต้องดูดีๆอย่าเผลอเลอนะครับผม พลาดไม่ได้ นี่สาเหตุก็คือหม้อน้ำแห้งนะครับเครื่องน็อกเลย นี่พี่น้อง นี่คือสภาพรถนะครับผม เตรียมตัว ต้องทำให้ดีนะครับกะว่าไหลเรือไฟแล้วจะเดินทางครับผม ไปหลายที่ด้วยเนาะ คิดว่าจะยิงยาวเลยครับขึ้นเหนือนั่นแหละ เนาะไม่ต่ำกว่า10 กว่าวันเลยถึง20 วันนั่นแหละผมจะไป ครับฤดูท่องเที่ยวครับผมฤดูหนาว เนาะก็จะไปเตรียมหลายๆอย่าง ครับไปกับรถด้วยความพร้อมนะครับผม นี่หลังจากที่เราล้างเครื่องเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้กำลังล้างเครื่อง เพื่อจะส่งเครื่องนี้เข้าไปที่ตัวจังหวัดอุบลนะครับผม เนี่ย เป็นตัวเครื่องเลยนะครับผมกำลังจะฝากรถบัสไป ล้างเรียบร้อยนะครับเป็นพวกฝาสูบเป็นพวกสูบลูกสูบแหวนนะครับผมไปหมดเลยพี่น้องเอ้ย เนาะนี่คืออุทาหรณ์นะครับดูเอาไว้ อย่าลืมนะครับ อย่าเผลอเลย นี่คือคนแก่ ครับ เนี่ย นะครับกำลังล้างเนาะ บางส่วนก็ต้องส่งเข้าไปซ่อมที่ตัวจังหวัดนะครับ เป็นร้านอู่ซ่อมที่ผมเอามาซ่อม บ่อยนะครับผม เพราะว่ารถผมนี่มีแต่รถเก่าๆเน่าๆนะครับ นี่ตอนนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ จะพยายาม กำลังต่อเครื่องออกอยู่ ลองเลยครับ อยู่หน้าบ้านนี้เองนะครับอยู่หน้าบ้านนี้เองไม่ได้ไกล ครับตอนนี้ ก็มีหลายแผนกครับผม นี่ เครื่องนี่แตกเลยนะครับ เครื่อง
เดี๋ยวเขาจะมารับ
นี่ก็ต้องฝากเข้าไปที่ตัวจังหวัดนะครับผม
มันหลอกแหละมันล่าง
ครับ
เอาที่เราที่เราไม่ได้เอา
เอาไว้ข้างนอกนี่ก็ต้องมาไปไหนนะ ตัวนี้ก็ไว้ซ้ำสองอัน
โน่น
ลูกเอาไว้ในตู้พี่
กูตู้ได้ไปทอดเลยเนี่ยเดี๋ยวว่า
ต้องเอาขึ้นรถบัสไปครับ ผ่าตัดหนักเลยแล้วครับวันนี้ นี่
ว่ามันแต่งมันที่
เห็นไหมครับ
เอาเนี่ยมาแต่งให้เราไว้
อ๋อเดี๋ยวไปก็ยังไม่เจ็บ
ข้าวก็นั่งอยู่เลย
อ๋อกับฟ้า
เอามาเขายกง่าย
โอเคนะครับ
เอามาแต่งให้เราเลย
เออ
แต่งมาหลาย
ดีนะครับมันมาเสียอยู่ที่บ้านเนาะ ถ้าไปเสียอยู่ที่ไกลๆครับ โดยเฉพาะ ที่เราจะไปเที่ยวกัน อ๋อถ้าเป็นภาคเหนือแล้วยุ่งเลยครับผม ตอนนั้นขึ้นเขาอยู่อันตรายเลย ไม่เป็นไรครับ นักรบย่อมมีบาดแผลครับผม เนี่ยดู ครับ ผมก็จะไปเพิ่มเติมพวกเต็นท์หลังคานะครับ ที่มีแหลกออกมาด้านข้างน้องก็จะเอาไปเพิ่มเติมอีก เพื่อเอาไว้บังแดดบังฝน ครับชีวิตนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ชีวิตหลังเกษียณครูใหญ่ยาวเนาะ ก็ทำไปเพื่อความสุขของตัวเองไม่ได้สร้างให้ใครนะครับ สร้างให้กับตัวเองครับผม เพราะอายุก็มากแล้ว ก็คือกินคือเที่ยวอย่างเดียวเท่านั้นแหละครับผม ตอนนี้นี่ช่อง YouTube ครูใหญ่ยาว เป็นหลังคานะครับ นอนบนหลังคานี้ได้เลยเนาะ โอเคครับพี่น้องเอ้ย โอ้น่าสงสารนะครับ น่าสงสารเลย นี่ตัวเครื่องเลยเครื่องกำลังจะส่งถูกส่งไปที่ตัวจังหวัดอุบลนะครับผม นี่ฝากรถบัสไปเนาะ กองอยู่หลายแผนกครับช่วยกัน น่าจะอยู่ราวๆ 3-4 วันก็คงจะเสร็จนะครับผม เดี๋ยวดูการ นะครับอัปเกรดตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ